ชวนคุยในเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะคะที่ เรียกว่ามีส่วนในการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารด้วยนะคะเอ่อจะเป็นอย่างไรนั้นนะพูดถึงนิวเคลียร์แล้วโอ้น่าตกใจน่ากลัวใช่ไหมคุณพี่คุณฟังอ่ะแต่ว่าตอนนี้ เอ่อเราจะพูดคุยกับผู้รู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือพูดคุยกับดรหาญณรงค์ ฉ่ำทรัพย์ รองผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสทนนะคะไปสวัสดีพูดคุยกับดรกันเลยค่ะสวัสดีค่ะดรหาญณรงค์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้ดรช่วยปูพื้นก่อนนะอย่างที่เรียนไปนะว่าพูดถึงนิวเคลียร์แล้วแบบโอ้ยแบบคิดถึงเกาหลีเหนืออะไรอย่างนี้คิดถึงสงครามคิดถึงการบอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดรคะเอ่อมันเป็นอะไรที่มีเรื่องใกล้ตัวมนุษย์เรา
ครับ ครับ
ยังไงบ้างคะที่ว่าไม่ใช่เรื่องของสงครามเนี่ยค่ะ
ครับ ครับเวลาพูดถึงนิวเคลียร์เนี่ยนะอย่างที่ พูดกันก็คือว่าคนจะนึกถึงระเบิดก่อนเลย เพราะว่าประสบการณ์ของมนุษย์ที่ผ่านมาในรอบห้าหกสิบปีเนี่ยเรื่องระเบิดนิวเคลียร์มาก่อน อันที่สองคือเรื่องของโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าคนจะนึกถึงระเบิดที่เชอร์โนบิล ตอนนั้นสมัยที่ผมเป็นเด็กๆอ่ะพูดเลยตอนที่มีเชอร์โนบิล
ค่ะ อันนั้นก็เชอร์โนบิลที่รัสเซียใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็มาถึงของฟุกุชิมะซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าซึ่งมี
ที่ญี่ปุ่นนะคะ
การรั่วไหล ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งพวกนั้นเราไม่ได้ทำเลยครับถ้าพูดถึงในเมืองไทย
อืม
เราไม่มีเลยเราไม่ได้ทำเลยแต่เมืองไทยเนี่ยเอานิวเคลียร์มาใช้ในเรื่องของ ความปลอดภัยเออในเรื่องของอาหารการแพทย์การเกษตรครับอันนี้คือสิ่งที่
ต้องบอกต้องบอกก่อนว่าบ้านเราไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะ
ไม่มีโรงไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีระเบิดนิวเคลียร์ด้วย ดังนั้นสิ่งที่เราทำคือเอามาใช้ในแง่ของการแพทย์เป็นหลัก
ค่ะ
ด้วยและตามด้วยอาหารอุตสาหกรรมแล้วก็การเกษตร
อืม
ทีนี้ว่า สิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือนิวเคลียร์แต่เราไม่รู้ คืออะไร เวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ย หมอเอ็กซเรย์เรา เครื่องเอ็กซเรย์ผมเชื่อว่าทุกคนเลยตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์หมด
อืม
เอ็กซเรย์นั่นคือเทคโนโลยีนิวเคลียร์ครับเป็นรังสีชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นรังสีที่ค่อนข้างจะอ่อน เพื่อจะดูว่าโครงสร้างข้างในเรามีผิดปกติอะไรบ้างอันนั้นคือเทคโนโลยีนิวเคลียร์
งั้นเราก็เราเราก็คงเจอนิวเคลียร์กันแล้วทุกคนนะเนี่ย
ใช่ ทุกคน
เออ
ทีนี้ว่าอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปฉีดยา ตอนโดนเข็มฉีดยารู้ไหมว่าเข็มฉีดยาถ้าจะลงไปใต้ผิวหนังเราได้เนี่ยต้องผ่านการฉายรังสีมาก่อน
โอ้
อุปกรณ์การแพทย์ทุกอย่างที่ลงใต้ผิวหนังไม่ว่าจะเป็นไปหัวใจแม้กระทั่งฉีดยาเนี่ยต้องได้รับการฉายรังสีเพื่อฆ่าเชื้อก่อนถ้าไม่งั้นเชื้อจะติดอยู่รังสีเป็นการฆ่าเชื้อที่ดีที่สุด ดังนั้น
อืม
เราคุ้นเคยกับพวกนี้อยู่แล้วล่ะอาหารบางชนิดที่เราทานอยู่ ฆ่าเชื้อด้วยรังสีเหมือนกันเช่นแหนมบางยี่ห้อที่ขายอยู่ในเซเว่นเนี่ย
โอ้อร่อยมากเลยอ่า
มี เชื้อ ใช่เพราะว่ารังสีมันฆ่าเชื้อได้และทำให้เราพูดง่ายๆยืดอายุได้และเราก็ปลอดภัยจากเชื้อโรคได้ครับ
อือหือ อืมอันนี้คือคือเทคโนโลยีนิวเคลียร์เรียกว่าใกล้ตัวมนุษย์ใกล้ตัวเราที่แบบเรียกว่าในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็คงได้เจอเจอบ้างไม่ไม่เจอเจอที่โรงพยาบาลก็เจอที่แหนมใช่ไหม
ใช่
แหนมที่เอามาทำข้าวผัดแหนมแล้วแบบโอ้โหอร่อยมากเนี่ยนะคะอ่านั่นนะเขาใช้รังสีมานะอ่าเราเราเรียกว่าเป็นรังสีเอ๊ะรังสีอะไรนะ รังส
ตรงีตรงนี้เนี่ยมันมีอาถ้าพูดถึง ในแสงแดดก็มีรังสีอยู่เหมือนกันใช่ไหมมีแม้กระทั่งรังสีนิวตรอนเป็นรังสีหมดเลยแต่ที่เราใช้ในการฆ่าเชื้อเนี่ย
อุลตราไวโอเลตอะไรเงี้ยเหรอ อ่า
ใช้รังสีแกมมา แกมมามาจากต้นกำเนิดคือโคบอลต์หกสิบ
อ๋อ
แล้วก็ใช้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์คล้ายๆกับโรงพยาบาลนั่นแหละแต่ความแรงมันสูงมากจนประเภทฆ่าเชื้อได้
อืม
แล้วก็ใช้
อืม
รังสีอิเล็กตรอนความแรงสูง ทั้งเอ็กซเรย์แล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยมาจากการเครื่องผลิตมาจากกระแสไฟฟ้านี่แหละเราเปลี่ยนให้เป็นรังสีได้
อ่า อืม
นะสิ่งที่ใช้ทุกวันหลักๆเนี่ยมีอยู่มีแกมมามีอิเล็กตรอนแล้วก็มีเอ็กซเรย์ครับสามรังสีหลักๆในการฆ่าเชื้อครับ
อืม อ๋อค่ะอ่าได้เป็นความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะอ่าอย่างนี้เรียกว่าเป็นแบบสาขาฟิสิกส์ใช่ไหมคะอาจารย์อ่าดรค่ะ
ใช่ครับใช่
<laughs> เนะอ่าใครที่ไม่ได้เรียนมาวันนี้ก็แบบได้เรียนแบบฟิสิกส์หนึ่งศูนย์หนึ่ง <laughs> เนี่ยอ่ารังสีต่างๆนะคะทีนี้ว่ามาโฟกัสที่ ด้านอาหารที่เป็น food industry อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยในระดับโลกตอนเนี้ยเขาเขาเขาใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยมันก้าวหน้าไปแค่ไหนนะคะเราเราต้องไปดูระดับโลกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูบ้านเรา
ครับในระดับโลกเนี่ยเขามีการใช้รังสี ในการฆ่าเชื้ออาหารกันอยู่แล้ว
อือหือ ค่ะ
ผมยกตัวอย่างที่ ประเทศสหรัฐอเมริกาก็แล้วกัน
อืมค่ะ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีข้อบังคับอยู่บางรัฐเนี่ยมีข้อบังคับอยู่ว่าการที่จะ เนื้อแต่ขายเนื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตอะเนื้อหมู เนื้อวัวอะไรพวกเนี้ยจะต้องผ่านการฉายรังสีก่อน เช่นรัฐมินนิโซตาเนี่ยออกข้อบังคับไว้เลยว่าจะต้องผ่านการฉายรังสีก่อน
อืม เพราะเพราะเพราะอะไรนะคะ
เพราะว่ามันมีการฆ่าเชื้อเชื้อมันมีเช่นเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งอยู่ในอาหารนี่แหละ เราเข้าไปยับยั้งเชื้อให้ให้มันตายเมื่อเชื้อตายปั๊บอาหารเก็บไว้ไว้ได้นานผู้บริโภคปลอดภัย
อ๋อ
ตรงนี้คือในชีวิตประจำวัน อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เรื่องของผลไม้ เราสังเกตไหมว่าผลไม้เนี่ยที่ส่งข้ามประเทศเนี่ยนะบางครั้งมันใช้เวลานานเรือ ส่งเรือมาเนี่ยเอ๊ะทำไมอยู่ได้ตั้งนานเนี่ยเช่นสตรอเบอรี่มาจากอเมริกามาจากเกาหลีญี่ปุ่นมาถึงไทยอุ้ยใช้เวลานาน
สตรอเบอรี่เชอรี่อะไรนี้เนาะที่มาบ้านเราเลยเออยังดูอันนี้แสดงว่าเขาฉายรังสีมาแล้ว
ใช่ใช่ครับ เขาฉายรังสีแต่เขาไม่ได้บอกกันเฉยๆเพราะไม่งั้นจะอยู่ได้ไม่นาน เขาฉายรังสีกัน
อ๋อ
แต่นี้ว่าอีกอันหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยนะเมื่อไหร่ที่เราต้อง
ค่ะ
ทำอาหารปลอดเชื้อ
ค่ะ
ให้นักบินอวกาศ ถามว่านักบินอวกาศอยู่ข้างบนเนี่ยทำอาหารเองไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นจะต้องเตรียมอาหารล่วงหน้าขึ้นไปก่อนไปอยู่นั่นเป็นปีเลยอาหารนักบินอวกาศฉายรังสีทั้งหมดเลยไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้เพราะมันอยู่นาน แล้วก็อาหารสำหรับกองทัพประเทศที่มีการรบสู้รบกันเป็นเวลานานอย่างเงี้ย
ค่ะ ยูเครนรัสเซียเนี่ย
ใช่ครับใช่
ทหารต้องกินอาหารฉายรังสีหมดเลยนะ
ได้ต้องฉายรังสีเพราะงั้นมันจะอยู่ไม่ได้จะอยู่นานไม่ได้ แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งสำหรับโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีอีก segment หนึ่งซึ่งเป็นคนป่วยคนป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ คนมีความภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยจะมีความ sensitive กับอาหารค่อนข้างจะมากอาหารของคนในกลุ่มนี้จะต้องใช้รังสีหมดเพื่อฆ่าเชื้อยับยั้งแบคทีเรียไม่ให้มันเติบโตครับอันนี้คือแอปพลิเคชันหลักๆในโลกครับ
อืม อืม ค่ะ อืมอืมอืมค่ะเนี่ยดูเหมือนว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้กันมานานแล้วนะคะแล้วก็ใช้ในอาหารเยอะเลยทีเดียวแล้วแล้วมันมีจริงๆมันมี side effect หรือว่ามันมีอะไรที่แบบอันตรายกับสุขภาพ เราไหมคะ
ไม่มีครับ รังสีที่เราพูดถึงเนี่ยให้เรานึกถึงว่าเราไปเอ็กซเรย์ รังสีวิ่งผ่านแล้วก็มีเครื่องรับเห็นภาพของเราใช่ไหมรังสีขนาดนั้นมันต่ำแต่เมื่อมาฉายอาหารเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เมื่อมาฉายอาหารเนี่ย รังสีเนี่ยจะระดับสูงขึ้น แต่ทำการวิจัยมาแล้วว่าเมื่อรังสีระดับสูงขึ้นเช่นก็เรียกว่า
อืม
ห้า เอ็ม อี วี ยกตัวอย่าง ห้า เอ็ม อี วี เป็นเป็นหน่วยวัดเนี่ย จะไม่ทำอะไรไม่ไม่สามารถจะทำร้ายร่างกายมนุษย์ได้เลย วิ่งเข้าไปเพื่อฆ่าเชื้อ
อืม
เสร็จแล้วก็วิ่งออก ดังนั้นไม่มีอะไรตกค้างในรังสีเลย
ค่ะ
เออรังสีไม่ตกค้างในอาหารหรือผลไม้ที่เราใช้เลยครับตรงนี้ไม่มีผลต่อร่างกายมีแต่ผลดีผลลบไม่มีผลดีคือฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็วิ่งออกไป ดังนั้นจะบอกว่ารังสีตกค้างในร่างกายจากอาหารเนี่ยไม่มีเกิดขึ้นแน่ๆครับ
อืม อ๋อแสดงว่าไม่ไม่มีผลเสียเลยมีแต่ผลดีเหรอคะ
ใช่มีผลดีตรงที่ว่ามันฆ่าเชื้อฆ่าเชื้ออาหารเสร็จแล้วรังสีก็หายไป
อืม
ไม่มีผลในแง่ที่ว่ารังสีมากระทบกับตัวเราไม่มีครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นถ้าเกิดใครมาหลอกเรานะว่าเฮ้ยอย่าไปกินนะอย่าไปกินนะแอปเปิลนะเขาฉายรังสีมานะมันจะมี side effect กับร่างกายเนี่ยไม่จริงไม่จริงนะ
ไม่มีครับไม่มีครับรับประกันได้เลย
อ๋อ ไว้ว่าบางทีคนเขาไม่เข้าใจไง
ใช่ครับจุดเนี้ยครับ
ใช่ไหมเขาบอกเฮ้ยตายละเนี่ยคือมันเดี๋ยวนี้มัน fake news อะไรก็เยอะนะอ่าไปไปทำลายธุรกิจกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบยืนยันจากด็อกเตอร์ที่เรียนมาทางด้านนี้เลยนะ
ใช่ ทำงานอย่างนี้กันมาตลอดไม่มีแน่ๆเลยครับเพราะว่า มาเราไม่ได้ฉายเองกฎหมายทุกประเทศจะมีกฎหมายเหมือนกันหมด ของเราก็มีอย.เป็นคนคุมอยู่ถ้างั้นถ้าเรามีอันตรายอย.จะไม่ออกกฎหมายนี้มาเลยครับอย.ประกาศไปว่าการจะเอาอาหารมาฉายรังสีจะต้องกำหนดไว้ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่ามาตรฐานอย.คือมาตรฐานสากลของโลกเลยครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะทีนี้คือเอาละในแง่นี้ก็บอกว่ามีผลดีนะคะทีนี้ถ้ามาโฟกัสที่ ที่อาหารนี่นะคะ คือเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ย มีมีอะไรบ้างที่ผู้ประกอบการไทยควรรู้ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์เนี่ยค่ะ
คือพูดจากประสบการณ์จริงๆให้ฟังเลยว่า มีผู้ประกอบการเนี่ยคือสทนของเราเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐผู้ประกอบการเดินมาหาเราได้ตลอดเวลาเลยนะเราให้คำปรึกษาเรื่องนี้ได้
แต่อยู่ไกลเหลือเกินนะ ที่รังสิตเลยใช่ไหมเอ๊ะเกือบเกือบจะถึงนครนายกเลยนะเออ
ใช่ครับใช่ใช่ อยู่อยู่คลองห้าครับอยู่ตรงคลองห้าที่คลองมือ
คลองห้าอ่า
ครับตรงเนี้ย คือ บางคนเนี่ย ผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยนะอยากความต้องการที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยนึกถึงใครไม่ออกเลยแต่สิ่งที่ต้องการคือ การถนอมอาหารการยืดอายุอาหารให้สามารถเก็บมี shelf life ซึ่งนานขึ้น ไปค้นมาก็ไม่เจอนะในสุดมาเจอเราบนเว็บหรือ อยู่ในวงการด้วยกันก็เดินเข้ามาหาเรา ถามว่าจะช่วยถนอมอาหารได้อย่างไร
อืม
ใช่ไหมการถนอมอาหารมันมีอยู่หลายวิธีเช่นการฆ่าเชื้อด้วยการอบหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในที่สุดเนี่ย ถ้าต้องการฆ่าเชื้อให้ตายจริงๆเยอะที่สุดก็คือด้วยรังสี ดังนั้น จะมีผู้ประกอบการซึ่งนำอาหารมาให้เราทดสอบฉายรังสีอยู่เยอะมากแล้วก็ประสบผลสำเร็จหลายราย ยกตัวอย่างให้รายมีอยู่รายหนึ่งซึ่งเป็น คนที่จะทำปูดองส่งออกต่างประเทศผมขอไม่เอ่ยชื่อนะส่งออกต่างประเทศ
ปูดองปูดอง
ใช่ครับ ปูดอง
โอ้ยแต่ปกติปูดองเนี่ยบางคนทานแล้วก็ท้องเสียนะคะ
ทูนาทูนา ใช่ตรงนี้มีเยอะแต่นี่ว่าตลาดเขาอยู่ที่ต่างประเทศครับ ต่างประเทศคือยกตัวอย่างเกาหลีเนี่ยมาตรฐานอาหารเขาสูงกว่าบ้านเรา
อ่า
ดังนั้นสิ่งปูดองที่เขาส่งออกไปขายเนี่ยจะต้องไม่มีเชื้อติดไม่ก่อให้เกิดเชื้อโรคก็เลยมาปรึกษาเรา ในที่สุดเราบอกว่ารังสีเนี่ยจะช่วยได้ เราทดลองอยู่ประมาณสองเดือนในที่สุดเป็นผลสำเร็จสูงมากส่งไปขายเกาหลีได้อย่างทุกวันในธุรกิจเติบโตใหญ่ใหญ่
<laughs> ปูดองปูดองฉายรังสีปลอดเชื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนกับ
สามารถที่จะแบบว่าอะไรนะติดฉลากได้เลยว่าว่าปลอดเชื้อทานและปลอดภัยอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ ถ้าเราเข้าไปดูในเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ จะไปเห็นแหนมยี่ห้อหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่ออีก เข้าไปดูไปพลิกข้างแหนมแหนมมีหลายยี่ห้อแต่มียี่ห้อหนึ่งจะเห็นรูปดอกไม้สีเขียวเรียกว่าเรียกว่ารูปเรดูล่า เรดูล่าเป็นดอกไม้สีเขียวกลมๆ ซึ่งมันหมายความว่าอาหารชนิดนี้ผ่านการฉายรังสีแล้วซึ่งมีความปลอดภัยสูงกว่าอาหารที่ไม่ได้ฉายรังสีลองเข้าไปดูในเซเว่นได้เลยครับเซเว่นอีเลฟเว่นนี่แหละ
<laughs> อ๋อแต่แต่บาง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 แบรนด์เนี่ยจะไม่มีโลโก้ดอกไม้เหรอคะดอกไม้หรือใบไม้
มันจะมีสัญลักษณ์ ใช่เป็นดอกไม้ครับดอกไม้กลมๆสีเขียว ชื่อว่าดอกลาดูล่าหมายความว่าอาหารชนิดนี้ผ่านการฉายรังสีแล้วมีความปลอดภัย สูง
โอ้อาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยขายดีแน่ๆเลยเดี๋ยวคนก็ไป <laughs> ซื้อซื้อแบรนด์ที่มีดอกไม้สีเขียวนี่ <laughs> แต่เราไม่บอกว่าแบรนด์ไหนเราไม่บอก
ใช่เพราะว่า ไม่ไม่บอกครับไม่บอก
นะถ้าถ้าจะถ้าจะมาบอกกันเนี่ยเดี๋ยวไม่แฟร์กับแบรนด์อื่นนะคะ
ใช่
อ่าอันนี้ก็คือว่าเหมือนให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้จักที่จะเลือก บริโภคเลือกซื้ออาหารที่ว่าผ่านการฆ่าเชื้อแล้วก็ตะกี้เมื่อสักครู่ดรบอกว่าเออมันก็ไม่ได้มีอันตรายใดๆกับร่างกายเพราะว่ารังสีมันใช้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากแล้วมันก็แวบผ่านไปใช่ไหมคะแล้วก็อย
อืม ใช่ครับ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ดูแลตรงนี้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าไม่ถ้าเป็นเจ้าที่ไม่ฉายรังสีนี่ล่ะอันนี้ก็ไม่รู้แล้วนะเออ
ใช่ครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยผมภูมิใจอยู่อย่างหนึ่งกับงานที่เราทำก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อ มีเจ้านั้นเข้ามาฉายรังสี เราก็ยอดขายเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
อืม ค่ะ
คู่แข่งเขาก็พยายามจะฉายรังสีมั่ง
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการแข่งขันในตลาดเนี่ยถ้าแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งฉายรังสีแล้วมันไปได้ดีจะมีแบรนด์อื่นเริ่มตามแล้วตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวโน้มที่ดี
ค่ะ
ที่ว่าคนหันมาฉายรังผู้ประกอบการหันมาฉายรังสีมากขึ้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยจากผู้บริโภคซึ่งมันหมายความว่าการเป็นการเพิ่มยอดขายเขาโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แล้วปัจจุบันก็มีผู้ประกอบการหลายราย นำอาหารมาให้เราทดลองฉายรังสีบางรายไปได้บางรายไปไม่ได้
เมื่อไรไปไม่ได้เพราะอะไรคะ
เอ่อที่ไปไม่ได้จากประสบการณ์ที่ผม เป็นติดต่อผู้ประกอบการอยู่แล้วรายที่เข้ามาติดต่อล่าสุดที่ผมทำคือ เขาทำอาหารที่มีส่วนประกอบของขนมปัง ถ้ามันเป็นส่วนประกอบของขนมปังหรือแป้งเยอะๆเนี่ยการฉายรังสีมันจะเปลี่ยนรสชาติไปเลย ตรงเนี้ย
อ้าว
ไปไม่ได้ครับ
เหรอคะ รสชาติมันจะเป็นยังไงคะ
คือมันจะเหมือนกับคล้ายๆว่ากลิ่นมันแรงขึ้นรสมันแรงขึ้น
อ๋อ
ขนมปังรายเนี้ยเขาทำเป็นขนมปังเพื่อสุขภาพ ก็คือใช้แป้งที่มันเป็น โฮลวีตโฮลวีตอยู่แล้วแต่ต้องการให้ทำให้สะอาดมากขึ้นโฮลวีตเนี่ยมันไม่ไม่มีอันตรายมากนะก็ทำให้สะอาดมากขึ้นก็เลยมาลองฉายดูเมื่อลองฉายเสร็จแล้วปั๊บกลิ่นมันเปลี่ยนไปเลย
อืม อืม
กลิ่นมันจะเปลี่ยนไปจากของเดิมซึ่งรายนี้ก็คือ พับไปเลย ถ้ามันเป็น
ถ้างั้นจะให้ความถ้าจะให้ความรู้กับผู้ประกอบการเนี่ยว่ามีเอ่อ product ที่มี ingredient หรือว่ามีองค์ส่วนประกอบอะไรบ้างที่ไม่ควรจะมาฉายรังสี ก็คือนี่แหละแป้งขนมปังใช่ไหมโฮวีตอันนี้ไม่ได้
ครับแล้วก็ ใช่ ใช่ครับ
มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนกลิ่นไปเลยกลิ่นมันไม่พึงประสงค์อะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ มันจะเปลี่ยน ใช่ครับแล้วอาหารบางอย่างเนี่ยรสสีมันจะเปลี่ยนแต่สีเปลี่ยนยังไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเปลี่ยนไม่มากนักแต่ถ้ากลิ่นเปลี่ยนเนี่ยผู้บริโภคจะไม่รับเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่จมูกไวเลย
ดังนั้น มันไม่ใช่ทุกชนิดของอาหารที่จะฉายรังสีได้คือฉายได้หมดนั่นแหละแต่รสชาติและกลิ่นมันจะเปลี่ยนไปบ้าง ส่วนที่ใช้ได้คือสีไม่เปลี่ยนกลิ่นไม่เปลี่ยนกุ้งแห้งอ่ะยกตัวอย่างให้ฟังกุ้งแห้ง
อืม
ล่าสุดที่ผมทำกุ้งแห้งอยู่อะ ชาวบ้านเจอปัญหาเรื่องว่าจุนกุ้งแห้งที่เขาผลิตมามันเก็บได้แค่ประมาณ สิบห้าวันยี่สิบวัน ก็เลย ผมไปรับเข้ามาเพื่อจะทดลองว่าอยู่ได้นานไหม จากสิบห้าวันเนี่ยหลังจากฉายรังสีเสร็จเนี่ยเปลี่ยนขึ้นไปเป็นประมาณสามสิบถึงสี่สิบวันเลยมันอยู่ได้เพราะว่าเชื้อตายไปแต่สิ่งที่เขามีคือว่ากุ้งแห้งเปลี่ยนสีไปนิดหนึ่ง เปลี่ยนสีเข้มขึ้นนิดหนึ่งตรงเนี้ยผู้บริโภคยอมรับได้เขาก็เลยทำต่อเลย บางอันเนี่ยเปลี่ยนสีเยอะผู้บริโภคไม่ยอมรับแต่กุ้งแห้งเนี่ยเปลี่ยนสีไปนิดเดียวเท่านั้นแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นประมาณสามถึงสี่สิบวันเลยครับ
อืม ค่ะ อืมก็เหมือนกับว่าต้องเอา product หรือว่าเอาสินค้าเอาผลไม้เอาอาหารอย่างเงี้ยไปให้ทางสทนดูก่อนว่าอันไหนได้ไม่ได้อันไหนทำแล้ว work ไหนไม่
ใช่ครับ ใช่
work อะไรเงี้ยเอ๊ะตรงนี้มีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าคะ
ตรงนี้เนี่ยเราผมจะบอกว่ามันจะมีอยู่สองส่วน อันที่หนึ่งเนี่ยเรา ร่วมมือกับทางสถาบัน วิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือเรียกว่า เอส เอ็ม อี อ่ะ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะให้ทุนผู้ประกอบการอยู่ว่า ถ้ามาทดลองฉายรังสีกับเราถ้ามาทดลองฉายรังสีกับเราเนี่ย
อันนี้คือสสวหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่า
เขาจะให้ทุนประมาณ
ค่ะ
สองหมื่น บาท คือเขาจะให้ผ่านมาที่สทน
อืม
ถ้าใครผ่าน เอส เอ็ม อี ตรงนี้พูดง่ายๆค่าใช้จ่ายในการทดลองเนี่ยฟรีไปเลย
อืม
เอส เอ็ม อี หรือสสวเป็นคนจ่ายให้
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือว่า ลูกค้าไม่ไม่สนใจเลยทางสสววิ่งมาหาเราเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงแม้ว่าไม่มีทุนสสวเราก็จ่ายให้อยู่แล้วในอัตราที่ต่ำมากๆเลย ต่ำมากสมมุติว่าผมเก็บจากผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยสิบบาทต่อสิบบาทต่อหนึ่งกิโล ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ที่เดินเข้ามาหาเราหน้าใหม่เลยเนี่ยนะเราคิดสามบาทถึงสี่บาทเท่านั้น
อืม อืม โอ้คือไม่ได้แบบว่าต้องมาเสียค่าใช้จ่ายสูงอะไรมากมายเพราะว่าเป็นเป็นหน่วยงานของรัฐที่ต้องให้บริการกับสังคมอยู่แล้วแต่ว่าเอาล่ะพอเป็น
ดังนั้น ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
business อยู่ไปทำแล้วได้ business ก็อาจจะต้องมามาช่วยช่วยค่าใช้จ่ายของสทนบ้างเนาะเพราะว่างบประมาณได้มาก็คงจะไม่ได้แบบได้เยอะมากอะนะอ่าก็ประมาณนั้นก็เข้าใจได้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าใครอยากจะยืดอายุอาหารตัว Product ต่างๆเนี่ยก็คือฉายรังสีได้แล้วก็พูดกับผู้บริโภคได้เลยว่าปลอดภัยไม่มีไม่มี side effect อะไรนะคะอ่าก็ก็ทำให้สามารถที่จะอยู่บน shelf ได้นานขึ้นส่งออกได้ ได้ไปประเทศที่ไกลๆได้มากขึ้นนะโอ้โหแบบเหลือเวลาแค่สองนาทีอยากต้องให้ดรสรุปแล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลาค่อยมาคุยกันใหม่อีกนะว่า ถ้างั้นอยากให้สรุปนิดนึงว่าเพราะยกเคสไม่ทันละให้สรุปแบบสุดท้ายเลยว่าทาง
ครับ
เทคโนโลยีนิวเอ่อเทคเอ่อเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยนะคะเอ่อช่วยนะผู้ประกอบการด้านอาหาร ในการที่จะทำให้มีมูลค่าเพิ่มได้ยังไงบ้างคะ
ครับคือการที่เราใช้เทคโนโลยีทางรังสีเนี่ยเข้าไปฉาย ฉายเข้าไปที่อาหารจะเป็นการลดเชื้อจุลินทรีย์และก็ยืดอายุอาหาร ตรงนี้แหละมันการเพิ่มมูลค่าอันที่หนึ่ง shelf life มันยาวขึ้นแล้ว อันที่สองผู้ประกอบการหันมาใช้เพราะว่าความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคจากอาหารน้อยลง
อืม
ดังนั้นคือสิ่งที่เพิ่มมูลค่ามีอยู่สองจุดนี้ครับ
อืม
แล้วก็แนวโน้มคือว่าจะมีการฉายรังสีมากขึ้น ถ้าเราสามารถที่จะเอา Product มาทดลองเราได้ เราอาจจะมีโอกาสเพิ่มมูลค่าตลาดของสินค้าของเราได้ครับ
อืมงั้นก็ต้องใช้แล้วนะคะสำหรับเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในการที่จะทำให้อาหารเรามีอายุยืนยาวขึ้นแล้วก็แน่นอนนะบางทีมันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าไปโดยตัวเลยเพราะว่าขายได้มากขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้นธุรกิจก็ไปได้ดีขึ้นเดี๋ยวไว้มีโอกาสเชิญดรมาพูดคุยให้ความรู้กับประชาชนอีกนะเพราะว่าจริงๆเทคโนโลยีบางทีก็เป็นเรื่องใหม่นะคะผู้ประกอบการอย่างไรย่อยๆเนี่ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจ นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ